ทำอะไรอ่ะ
เอาให้กูนั่งได้โอสองคนพอ
โยกกันให้มันนะบอก
ยืนเอาก็ได้นะวะนะ
อืม
ผมโยกไอ้โอสอง
แต่เข้ามาโอ๊ต ทับได้ปะ
วางแม่งไปเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็กินแล้ว
เหี้ยหัวแดงอะไรมึง
เสียดายว่ะฝาไม่น่าร่วงอะใส่น้ำแข็งมาเต็มๆเลยน่ะ
เป็นไร
ตกใจหมดนึกว่ามีอะไรเกิดขึ้น อุ้ยหนาวว่ะไอ้เหี้ยลมกันโชก
ว่าผมไม่เทียมมันผลแท้แน่
กลัวจะฝนน่ะเนี่ยเมฆดำปึ๊บเลย
PS มาแซวอยู่เหี้ยบอกกูผลแท้แน่
เดี๋ยว
เต็นท์อยู่ไหนวะ
Record ที่อะไรวะเนี่ย
เอาแล้วผมไม่เอาไง
เอาเดี๋ยวค่อยให้มัน
อุ้ย ได้ป่ะพี่น้ำ
ได้ได้เพิ่มมาอีกได้นะ
พอแล้วได้อยู่ เอานี่ดีกว่าแก้วนี้ยังไม่ได้ล้างแก้วให้เธอเลย
ถือเดี๋ยวค่อยล้างข้างบน
อ๋อความ
รอดไหมล่ะลูกเขียวขจี คนอีกห้าของเต็มกระบะ
อุ้ย
เดี๋ยวมันจะดังเงี้ยทั้งทาง
มันคืออะไร
อ่ะปีกนก
โอ้ย
กล้องกู
เนี่ยนั่งได้อีกคนหนึ่งนะ
นึกว่าล่วงไปแล้ว
นั่งมาล่ะ
ไม่นั่งไม่นั่งอยากนั่งหลัง
เอา
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นคอนเสิร์ตนะครับเป็นคอนเสิร์ตCountdownนะครับที่ไร่ฝนเทียมนะครับ ก็วันนี้มากับคุณโอ๊ตนะครับ มาโดยบิ๊กเอ็มนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มของคุณลี่นะครับแล้วก็ของเพื่อนสองคนนะครับ ตอนนี้กำลังจอดรถไว้ที่ทางขึ้นด้านล่างครับรถเก๋งเราค่อนข้างเตี้ยนะครับก็เลยไม่เอาขึ้นไปนะฮะตอนนี้ก็อยู่ บนรถกระบะบิ๊กเอ็มครับไปรถอเมริกาครับ ผมตรงนี้ ถึงทางแยกแล้วครับ ขึ้นไล่ครับ
โอ้ยตูดกระโดด
โอ้ย
เวลี่กูด
ตอนนี้กำลังส่งขึ้นแล้ว
อ้าตูดกระโดดไอ้เลี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้มันขึ้นธรรมดาก็ได้สัตว์
แหมไอ้เหี้ยถ่ายปัดเลยไอ้หาย
ขึ้นไหว ไม่ต้องส่งขนาดนี้หรอกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย อันนี้มันแกล้งแล้วโอ้ย ไอ้ลี่ไอ้เหี้ยถ่ายปัด
ไอ้เย็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยของเลย โอ้โห ลมบ้าหมูไว้พี่
เฮ้ยกูโอ้ย
ไอ้ลี่ท้ายปัดไอ้เหี้ยเอ้ย นั่งเป็นออฟโรดกันเลยไอ้สัตว์ นี่ไงเรานี่ไงเรา
เอาดีเอาดี
ไอ้เหี้ย ตึงเครียดแล้วเนี่ย
เอาดี ส่งให้ตรงนี้เลย
ไอ้นี่บาทอะดิ กลัวไม่ใช่อะไร กลัวบาท สายออฟโรดน่าจะชอบว่ะทางเนี้ย
เย็ดแม่เอ้าหมดแล้วที่สูง
โอ้ยนอนตรงนี้แหละ นอนตรงนี้แหละนอนตรงเนี้ย เดี๋ยวกูเดินไป
ไว้ตัดน้ำล่วง
เหี้ยเอ้ยแจ๋วว่ะตรงเนี้ย งามงามงาม
กลายเป็นสวรรค์หน้าหญ้าแห้งไปแล้ว
แจ๋วว่ะ เฮ้ย ลี่ท้ายปัด เผาขาดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ยเคอีกูสบายสบายอย่างเงี้ย
ส่งซะ
ขึ้นรอบ กูยังไม่เห็นเวทีเลย เห็นแล้วเวทีฟางไหนป่ะ เทียเวทีนิดเดียว
โอ้ยหินสไลด์ด้วยอย่างเงี้ย เข้าตาเต็มเลย
เย็นว่าจะเบรกแตก เบรกแตกกูโดด
โดนไม่ได้พี่ไม่มีจังหวะเลยเนี่ย
โอ้โดดยาก นู่นนะคาอยู่ต้นมะกออ่ะ
ไอ้เหี้ย แหวะ แหวะ
โอ้10 ร้อยขึ้นมาได้ไม่เราขึ้นไม่ได้ เราขึ้นมาเว้ยเนี่ย เอาไว้ไงยาตัดกับท้องฟ้าไง
ฮะ แล้วสีทองสวยเลย
อ๋อที่
โอ้ยเหี้ย
ยาแห้ง
สีทอง
เหี้ยโชคมึงมันโชครุ่นเก่านะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวก็เทกระจาด
เฮ้ย ของกูไอ้เหี้ย เบา
ไอ้เหี้ย
เบาได้เบา
นักดนตรีอะเนี่ย ไอ้สัส
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้โค้ด
งามเลย
เบาได้เบาน้อง
โอ้ยไอ้ลี่ไอ้ เหี้ย เขาด่าแล้วมั้งน่ะ แม่ย้อย นักดนตรี
วัยรุ่นตรงแคมป์คนงาน รถแม่งได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเด้งเหลือเกิน โอ้ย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 
ไอ้น้องตั้งเครื่องเลย
วัยรุ่นเมกันไอ้เหี้ยวัยรุ่นเมกัน
โอ้ยเล่นถ้ากูหลังหัก
โอ้ย
นกยังไม่ตื่น
เป็นไงไอ้โค้ด
เยี่ยม ไอสัตว์เผาจะหลุดอยู่แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวทับขากู
กูว่ากลับไปเปลี่ยนยางดูตรงแล้ว
ตอนนี้เราถึงยอดเขา ไร่ฝนเทียมแล้วนะครับผม เอาเลยเอาเลย
ไอ้ตรงนั้นเขาเก็บ สวัสดีครับตอนนี้ ผมหนุ่มกันจรยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตีท้ายครัวครับ และนี่คือโซดาน้ำแฟนของ DrummerOat ครับมาพวกเราตีท้ายครัวเฮ้ยออกมา
นี่ครับ
ทำอะไรอ่ะ โอ้